สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภกส่วนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีช่วงใกล้จะค่ำนะครับ ทีมงานเฮาหลังจากเก็บเวทีจาก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับนี่ครับมาฮอดถึงมาฮอดจอดถึงอยู่ที่ทำการแสดงวงแสงทองฟินแลนด์ค่ำคืนพรุ่งนี้ครับ วันที่1เนาะครับเนาะมื้ออื่น มื้อนี้เฮากับพึ่งมาฮอดเนี่ยครับอำเภอน้ำโสม จังหวัด อุดรธานีเนาะครับเนาะ เป็นงานไอ้ ศาลปู่ หลักเมืองอำเภอน้ำโสมนะครับก็จัดงานอยู่พุ่นครับงานการเขาอยู่พุ่นแต่ว่าเขามาลงเวทีหม่องนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับรถก็เพิ่งมาฮอดจอดเรียงกันไว้ก่อนผลทีมงานกำลังสิผล ทีมงานกำลังนั่งพักกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาตกลงกันแล้วว่ามื้ออื่นพุ่นน่ะจังสิลงเวทีเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาฮอด จอดรถไปก่อนพักผ่อนเพราะว่ามื้อนี้งานเป็นงานมื้อแรกครับงานเขามีวันที่1ถึงวันที่11พุ่นครับงาน ศาลหลักเมือง ของอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีเฮา นะครับกะมื้ออื่นจังสิตั้งเวทีเนาะ มื้อนี้ก็เอาทีมงานพักผ่อนกันมันเมื่อยรถครับเพิ่งมาฮอดตอนนี้ก็ 16 นาฬิกาครับคือ4 โมงแลง มื้ออื่นกะตั้งท่านอยู่หรอกครับเพราะว่า มีเวลาเต็มมืออยู่ รถกะแล่นมาจอดเทียบกันไว้ก่อน จอดเทียบกันไว้แต่ไม่มีปัญหาครับ สถานที่กะขรุขระในจังหน่อยเพราะว่ามันเป็นงานมือแรกเนาะครับเนาะงานวันที่1ถึงวันที่11พุ่นแล้วครับงานอยู่นี่ป๊าดคือหลายมื้อแท้ สำหรับวงแสงทองฟินแลนด์ที่เล่นเป็นมือแรกเนาะครับเนาะ นี่คือวันที่1พฤศจิกายน2565ครับ นี่ทางเขาอาจจะขรุขระเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาปรับเนาะครับทางเขามาเที่ยวงานเนาะครับเนาะ สถานที่กะ ขรุขระแต่ว่าก็กว้างคู่ครับ แต่บ่เป็นอุปสรรคกับทีมงานนะครับดอกมองแรกก็ลงได้ครับ ลงได้เบิดสิแฉะสิบ่แฉะคันแฉะก็ห้ามเข้า ขันมองได้ลมก็ห้ามเข้า บ่ได้กลัวหรอกครับ งานพวกเฮานี่มี ทุกอย่างทั้งฝนทั้งลมทั้งดินลม ก็สู้กันไปนะครับทีมงาน เครื่องเสียงลำบากแน่ที่ละครับ ถึงจะแดดจะฝนก็ลุยฝนที่ตก น้ำจะท่วมดินจะเละก็ต้องมาลงเวทีเขา ให้มันเรียบร้อยคือเก่าครับ แต่มื้อนี้เฮาบ่ทันตั้งนะครับเริ่มวันนี้เราจะนอนพักผ่อน1คืนครับอยู่ที่นี่ นอนนำกันนี่ล่ะผูกปีนอนฝนก็สิบ่มีหรอกครับ นะครับก็สิรถจอดเรียงกันจังซี่ก็คือ จอดนอนจอดผูกเปนะครับนี่ เปมาผูก ดินอาจสิไงนะจังหน่อยดินเพราะว่ามันเป็น ช่วงบ่แม่นหน้าฝนเนาะดินไงนะจังหน่อยเป็นฝุ่น บ่เป็นหยังครับ คนน้ำมื้อเช้าเขาจะ ตั้งเวทีเนาะครับเนาะ เอาละมาเด้อ FC ทั้งอุดรธานีทั้งอำเภอน้ำโสมครับ พอๆกับแสงทองฟินแลนด์มื้ออื่น คนเอาทำการแสดงทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปเนาะครับเนาะ เป็นงานแรกแหกมัน ของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เป็นงานแรกของงานอยู่ที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับนี่ครับพื้นที่ สถานที่หมอแรงเขากะอยู่นี่นะครับนอน นี่ฟืนนี่ ของน้ำของในก็อยู่ไกลอยู่ครับสะดวกสบายร้านค้าร้านขายไฟฟ้าก็คงสิมีใส่หรอกครับ มาแรงกะนี่แหละนอนเด็ดอยู่นี่กันก่อน แล้วก็มี ฟืนหลายครับไม้คือไม้แห้งไม้ยังมาดังไฟก่อฟืนก่อไฟ ป้องกันยุงเนาะครับเนาะเพราะยุงหลายยุงก็เป็นอันตรายนะครับเป็นบ่อน้ำเป็นหยังอยู่แถวนี้ เมื่อคืนนี้เขาก็เก็บของแล้วประมาณโอ้เด็กประมาณตี 2เก็บของแล้วประมาณ เกือบ6 โมงเช้าเนาะครับเนาะเมื่อเช้านี่ก็เดินทางมากกว่าจะมาบ่ได้ฟ้าวมาครับเป็นหยังคือฮอดค่ำกับพากันจอดพักผ่อนแหน่ปลอดเซเว่นปลอดกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลา แล้วก็เพิ่งมา แล้วเพิ่งมาฮอดจอดถึงก็ แต่ว่าอาหารนี่ เพียบครับมันเป็นดู ในอำเภอนะครับเป็นตลาดที่ผ่านมาโอ้ตลาดหลายครับ แนวอยากให้กินเพียบครับว่าแต่มีเงินซื้อเนาะครับเนาะ นี่ครับวันนี้เราก็พักแรมอยู่นี้หนึ่งคืนพรุ่งนี้เช้าค่อยตั้งเวที นี่ครับไม้ฟืนไม้เศษไม้เยอะแยะเสียมาดังไฟมาแดง ดังไฟ กันยุงกันยังแน่จังหน่อย นะครับสถานที่ลงเฮา นี่ครับลงแบบรถจอดไปนะครับลงข้างหลัง รถตอนนี้คือจอดเทียบไปก่อน จอดเทียบไปมือลงเวทีครับ งานมือแรกก็ อาจสิบ่ ดินก็สิบ่เรียบปานใดเพราะว่าเป็นงานมือแรกเนาะครับเนาะ คือสิบ่มีลมหรอกครับเพราะว่าดินเนี่ยมันแห้งอยู่ งานอยู่นี่เขาจัด1วันที่ถึงวันที่11นะครับเด้อ วงแสงทองฟินแลนด์ประเดิมงานนะครับงานแรก ครับ งานที่ ลง นะครับ มื่อนี้เมื่อยล้ากัน อากาศก็เปลี่ยนแปลง คนเป็นไข้ก็มีครับ แล้วหนาวแล้วร้อน นี่แหละครับ ฝนนี่คือสิเบิดแล้วเนาะครับเนาะ ทีมงานกำลังนั่งกินข้าว เจอหมองอาหาร พวกงานเขาก็เพิ่งมาตั้งครับพวกแผง ร้านค้าร้านขาย คอนเสิร์ตร้านเบียร์กำลังเพิ่งมาตั้งคือกันครับเพราะว่าเป็นงานมื้ออื่นเป็นเริ่มต้นมื้อแรกเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็พากันมาตั้งเวทีตั้ง ร้านค้าร้านขายเนาะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างประดับไฟประดับแน่ หม่องเขาสิ แสดงสวนสนุกแน่ครับผม ครับ อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนี่ก็อู้บ่ได้มาจักเทื่อเลยครับ ที่งานผมบ่เคยมาจักเทื่ออำเภอน้ำโสมนี่ครับนานนะโตนนะ บ่ได้มาเนาะครับเนาะ ครั้งนี้ถือว่ามาเที่ยวมาครับมาครั้งแรกอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีครับผม หรือจะเคยมาแต่ว่าต้องคงจะหลายปี 7-8 ปีแหละครับ วันนี้เราก็นี่ครับ จะพักผ่อนคืนนี้มื้อเช้าเนาะครับเนาะจังสิลงเวทีครับผม ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ